คุณจิ๊บ
ค่ะท่านประธาน
คุณทำงานภาษาอะไรเนี่ยเงินเดือนก็ได้ตั้งเยอะทำไมทำงานช่วยขนาดนี้เนี่ยถ้าไม่ติดว่าคุณไอ้เขาฝากคุณไว้นะคุณโดนผมไปแล้วนะ ผ่านมาที่คุณทำงานกับผมมาสองอาทิตย์คุณรู้ตัวไหมว่าคุณทำผิดพลาดไปกี่ครั้งผมไล่คุณออก
ท่านประธานสวัสดีครับ
เออสวัสดีกัน เออนั่งตามสบายนะ
งั้นผมไม่เกรงใจแล้วนะครับท่านประธาน
เอาเลย เชิญเชิญ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คุณสบายไปกูว่ามึงสบายไปละมึงนั่งข้างล่างดีกว่า
โทษทีครับเห็นท่านประธานบอกนั่งตามสบายครับ ออฟฟิศเราเฮฮาครับผมท่านประธาน
ฉากแรกก็เล่นเลยนะ
ครับเฮฮาครับผม
เว้นไว้สักนิดเห็นไหม
ช้าไปครับ
อ่าโอเคโอเค อ่ะว่าแต่มีอะไรอ่ะ
อ๋อดีผมพาน้องจิ๊บอะครับเขามาสมัครงานครับท่านประธานพามาฝากกับท่านประธานไว้หน่อยครับ
แล้วเขาเป็นใครอ่ะ
เขาเป็นเด็กข้างบ้านครับน้องข้างบ้านครับพอดีเขามาจากต่างจังหวัดครับท่านประธานแล้วเขาไม่มีงานทำครับก็เลยจะพามาฝากกับท่านประธานให้เข้ามาทำงานในออฟฟิศเราหน่อยครับ
อืม แล้วเขาเป็นอะไรกับคุณนะทำไมต้องมาฝาก
เป็นน้องข้างบ้านครับผมเห็นเขามาตั้งแต่เด็กๆครับพอเขาย้ายไปอยู่ต่างจังหวัดแล้วเขาย้ายกลับมานี่ก็เขาอยู่กับแค่ลุงแก่ๆคนหนึ่งนะครับแล้วเขาไม่มีงานทำครับท่านประธาน
คุณนี่ก็เป็นงี้ประจำเลยนะ ชอบช่วยเหลือเด็ก ให้ทุนเด็กตลอด
สร้างมาจากเรื่องจริงท่านประธานครับ
อ่ะว่าแต่เราเราจบอะไรมา
หนูจบกศนค่ะ
อืม วุฒิมหก
ใช่ค่ะ
อืมอืมอืม แล้ว ทำงานอะไรเป็นบ้างอ่ะ
หนูทำเป็นทุกอย่างเลยค่ะกวาดพื้นถูพื้นล้างห้องน้ำก็ได้นะคะอ๋อหรือจะเป็นงานเอกสารก็ทำเป็นค่ะตอนอยู่แถวบ้านอบตแถวบ้านเขาเรียกใช้งานบ่อยๆอะค่ะ
อืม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  แล้วทำไมเราถึงไม่เรียนต่อล่ะ
จริงๆก็อยากเรียนต่อค่ะแต่ว่า ขอทำงานหาเงินก่อนค่ะท่านประธานนี่ก็เข้ากรุงเทพมาก็ตั้งใจจะไปเรียนต่อ
อืมทำงานหาเงิน ก็ ทางนั้นก็เอาเป็นว่า ก็ทดลองงานทำงานเอกสารก่อนแล้วกัน นะแล้วก็ คุณลองไปคุยกับเจ้าเปิ้ลดูอยู่ชั้นสามอ่ะ เออเขาน่าจะมีตำแหน่งว่างให้น้องเขาลองงานดู นะแล้วก็เริ่มทดลองงานก็เงินเดือนสตาร์ทสัก สี่พันห้า
สี่พันห้านะคะ
โอ้ก็วุฒิมหกนี่ เรามีวุฒิแค่มหกก็ ทดลองงานสตาร์ทเงินเดือนเท่านั้นไปก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันโอเคไหม
โอเคค่ะ
ก็ถ้าโอเคก็พร้อมเริ่มงานเลยไหมล่ะ
พร้อมค่ะท่านประธาน
เอาเดี๋ยวพร้อมก็ไปเริ่มงานได้เลย ลงไปเตรียมตัว
ขอบคุณมากค่ะ
ครับท่านประธานขอบคุณมากเลยครับ
อ่ะไปเริ่มงาน อืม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  มึงนี่จะเล่นให้ได้เลยนะ ตั้งใจทำงานล่ะ
หัวหน้าจะให้หนูถ่ายเอกสารให้เหรอคะ
คุณลองเช็คดูสิที่คุณถ่ายมาให้ผม
เอกสารก็ถูกต้องนี่คะ
คุณเห็นไหมว่ามันจางคุณอ่านออกไหม
ขอโทษค่ะหัวหน้า อ่านไม่ออกจริงๆด้วย
แล้วถ้ามันจางเงี้ยลูกค้าเขาจะอ่านออกได้ยังไงถ้าหมึกมันจะหมดทำไมคุณไม่เติมหมึกก่อนแล้วค่อยถ่ายมางานเอกสารง่ายๆแค่นี้ทำไมถึงจัดการไม่ได้
ขอโทษค่ะหัวหน้า หนูไม่ได้ตั้งใจ เดี๋ยวหนูจะรีบถ่ายให้ใหม่เลยนะคะ
ก็ถ่ายใหม่ดิเรื่องแค่นี้ทำไมต้องให้บอก
แน่จะรอดไหมวะเนี่ย
บอสคะ พี่เปิ้ลให้เอาเอกสารมาให้บอสเซ็นค่ะ
อืมเอาผมใจมาก
อันนี้ปากกาค่ะ
โอ้มันทำงานไม่กี่วันมีสูตรใส่แล้ว
<laughs> ซื้อมือสองตลาดนัดมาค่ะ
อืมอืมสวยดีคุณจิ๊บ
ค่ะท่านประธาน เอกสารมีผิดพลาดอะไรหรือเปล่าคะ
นี่คุณไม่รู้หรือไงว่าเซ็นเอกสารเขาไม่ให้ใช้ปากกาสีแดง
ขอโทษค่ะท่านประธาน ไม่รู้อะค่ะ จิ๊บเห็นว่าปากกานี้หมึกมันเหลือเยอะอะค่ะ จะทิ้งก็กลัวเสียดายก็เลยเอามาให้ท่านใช้อะค่ะ
ก็เพราะเขาไม่ใช้ไงเขาไม่ใช้กันเรื่องแค่นี้ทำไมคุณไม่รู้อ่ะคุณไปเตรียมเอกสารมาใหม่เลยแล้ว
ขอโทษค่ะบอส
คุณทำงานภาษาอะไรเนี่ยเงินเดือนก็ได้ตั้งเยอะทำไมทำงานช่วยขนาดนี้เนี่ยนี่ถ้าไม่ติดว่าคุณไอ้เขาฝากคุณไว้นะคุณโดนผมไปแล้วนะ
ขอขอโทษค่ะท่านประธาน งั้นเดี๋ยวจิ๊บรีบไปแก้เอกสารมาให้ใหม่นะคะ
ไป
ท่านประธานให้เรียกจิ๊บมาเหรอคะ
นั่งก่อนสิคุณจิ๊บ
ค่ะ
คุณจิ๊บที่ผ่านมาที่คุณทำงานกับผมมาสองอาทิตย์เนี่ยคุณรู้ตัวไหมว่าคุณทำผิดพลาดไปกี่ครั้ง
รู้ตัวค่ะท่านประธาน แต่ไม่รู้ว่ากี่ครั้งค่ะ
ทั้งหมดสองร้อยห้าสิบหกครั้ง
ถึงขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ถึงขนาดนั้นแหละผมนับอยู่ แล้วถ้าคุณผิดพลาดเยอะขนาดเนี้ย คุณคิดว่า คุณควรจะได้รับโอกาสอีกไหม
ท่านประธานหมายความว่าไงคะ
ผมจะให้โอกาสคุณเป็นครั้งสุดท้าย และโอกาสนั้นก็คือ ผมไล่คุณออก
ไล่ออกเลยเหรอคะท่านประธาน ท่านประธานให้จิ๊บทำงานอีกครั้งหนึ่งเถอะนะคะ รับรองว่าครั้งนี้หนูจะไม่ทำให้มีผิดพลาดอะไรเลยค่ะท่านประธาน หนูเพิ่งเข้ามาในกรุงเทพ ถ้าจะให้หนูไปทำงานที่ไหนก็คงไม่มีใครรับ เพราะว่าวุฒิการศึกษาของหนูมันน้อย ท่านประธานให้โอกาสหนูเถอะนะคะ อีกอย่างหนูไม่มีที่อยู่ด้วยแล้วอ่ะ
นั่นมันเป็นปัญหาของคุณที่คุณจะต้องรับผิดชอบเอง คุณอยากจะพัฒนาคุณก็ต้องไปรับผิดชอบชีวิตของคุณเองไม่เกี่ยวกับผม
ขอโอกาสหนูอีกสักครั้งเถอะนะคะท่านประธาน อย่าเพิ่งไล่หนูออกเลยนะคะ
นี่เงินชดเชยของคุณ เอามันไปแล้วก็ออกไปได้ละ
งั้นหนูลาละค่ะ
จิ๊บ ท่านประธานครับ ท่านประธานจะ ไล่น้องเขาออกเลยครับผมว่าให้โอกาสน้องเขาอีกสักครั้งหนึ่ง จะได้ไหมครับ น้องเขาก็ขยันแล้วก็ดูตั้งใจทำงานนะครับท่านประธาน
คุณไอ้ ผมให้โอกาสน้องเข้ามากี่ครั้งแล้วล่ะ ในอีกอย่าง ถ้ายังให้โอกาสน้องเขาอยู่อย่างเงี้ย แล้วเมื่อไหร่ เขาจะได้พัฒนา
แต่น้องเขายังอายุน้อยอยู่เลยนะครับท่านประธานเขายังมีเวลาที่จะได้พัฒนาตัวเองเยอะเลยนะครับท่านประธาน ให้โอกาสน้องเขาอีกสักครั้งหนึ่งนะครับท่านประธาน
ก็เพราะว่าเวลาน้องเขายังเยอะไงล่ะ ผมถึงต้องทำแบบนี้ เอาเป็นว่าคุณไม่ต้องพูดอะไรละ ผมรู้ตัวผมดีว่าผมกำลังทำอะไร
ว่าท่านประธานแน่ใจใช่ไหมครับว่าท่านประธานรู้ตัวเองดีว่ากำลังทำอะไรอยู่
ผมรู้ตัวเองดี
ฮัลโหลพ่อ หนูได้งานทำที่กรุงเทพแล้วนะพ่อ ถ้าหนูมีเงินเดี๋ยวหนูจะส่งเงินกลับไปให้พ่อนะ อ๋อ เรื่องทุนการศึกษาเหรอพ่อ ไม่เป็นไรหรอกพ่อทุนนั้นน่ะ เขาให้แค่ค่าเทอมเองเขาไม่ได้ให้ค่ากินค่าอยู่ แต่ว่าตอนเนี้ยหนูมีงานทำแล้วทำงานนี้ก็ได้เงินเหมือนกันนะพ่อ เรื่องเรียนเอาไว้ทีหลังดีกว่า พ่อไม่ต้องเป็นห่วงหนูนะ พ่อดูแลตัวเองดีๆด้วยนะอยู่ที่นู่นน่ะ งั้นเดี๋ยวไว้คุยกันใหม่นะพ่อ ดูแลตัวเองดีๆนะ
ดังนั้นถ้าเรายังปล่อยให้น้องเขาอยู่กับเราแบบนี้เนี่ย แทนที่เขาจะมีโอกาสได้พัฒนาตัวเอง ให้ไปได้ไกลกว่านี้ เขาก็คงต้องอยู่แค่นี้แหละ ดังนั้นปล่อยให้น้องเขาไปเติบโต ในแบบที่เขาควรจะเป็น แล้วถ้าคุณมีโอกาสได้เจอกับน้องเขาแล้วเราก็ ฝากบอกเขาด้วยนะ ว่าถ้าเขาพร้อมเมื่อไหร่ และอยากกลับมาทำงานกับเรา ที่นี่ ยินดีต้อนรับเขาเสมอ
ผมต้องขอบคุณท่านประธานมากเลยนะครับ แล้วผมก็คงต้องขอโทษท่านประธานด้วยครับที่ ผมมองว่าท่านประธานไม่ได้ให้โอกาสน้องเขาอะครับ
เอาเป็นว่า ฝากคุณดูแลน้องเขาจนกว่าเขาจะเรียนจบด้วยแล้วกัน
ได้ครับท่านประธานขอบคุณมากครับท่านประธานครับ
เอาเงินแปดแสนบาทนี้ไปเป็นทุนการศึกษา ตั้งใจเรียนให้จบ แล้วกลับมานะ